โอเคครับผมก็มาอยู่กับผมคิวเต็มเครื่องก็สวัสดีวันพุธที่ 8 มกราคมด้วยนะครับสำหรับฟุตบอลประจำวันพุธที่ 8 นี้นะครับก็มีให้เลือกเชียร์กันแบบหลากหลายเลยนะครับวันนี้ผมก็คัดมาฝากเพื่อนๆหน้าช่อง YouTube 1 คู่ด้วยกันแต่ก่อนที่จะไปรับชม 1 คู่ที่ผมนำมาพรีวิวนี้หากเพื่อนๆหน้าช่อง YouTube ต้องการเพิ่มเติมมากกว่าตัวหน้าช่องที่ผมวางเอาไว้ให้ @QT19 เข้ามาครับหรือสแกน QR Code บนหน้าจอนี้เข้ามาได้เลยในครอบครัวเต็มเครื่องครบหมดในวงจรฟุตบอลไม่ว่าจะเป็นทางด้านบอลสดชุกองการ3ชุกองการสูงหรือว่าตัว signature ตัวเน้นเราจัดวางไว้ในครอบครัวเต็มเครื่องเรียบร้อยแล้วเป็นเซตเป็นเซตรอพี่ๆอยู่หากเพื่อนๆหน้าช่อง YouTube สนใจไปดูแนวทางเพิ่มเติมเปิดใจเข้ามาครับฝาก500เนี่ยรับไปเลยเสื้อฟุตบอลฤดูกาลใหม่1ตัวสโมสรไหนก็ได้เลือกไซส์ได้ด้วยเรามีครบหมดใน5ลีกใหญ่ในยุโรปเท่านั้นยังไม่พอยังมีกิจกรรมในกลุ่มเต็มเครื่องเนี่ยเป็นทางด้านสเต็ปผิดตัวเดียวสามารถเคลมเงินคืนได้นะครับผมใครที่สนใจของแถมและกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับมีอย่างอื่นๆให้ติดตามอีกมากมายนะครับกิจกรรมแจกให้กับสมาชิกใครที่อยากเปิดใจเข้ามาดูแนวทางเข้ามาเป็นครอบครัวกลุ่มเดียวกันเปิดใจตามเข้ามาผมคิวเต็มเครื่องยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกท่านนะครับขอบคุณครับ1คู่หน้าช่องในวันนี้นะครับไปลุยกันที่ศึกคาราบาวครับอังกฤษรอบรองชนะเลิศในนัดแรกนะครับเป็นคู่ระหว่างทางด้านสเปอร์จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลแข่งเวลา 3:00 ตรงนะครับสำหรับด้านความพร้อมก่อนเกมของเจ้าบ้านอย่างสเปอร์ในวันนี้นะครับพวกเขาจะเปิดบ้านมาในระบบแผน 4-2-3-1 นะครับโดยจะส่งมาทางด้านโดมินิกโซรันเก้นะครับซอนฮึงมินและก็เดยานคูลุปเซฟสกี้และก็ทางด้านเบเนตจอห์นสันนะครับโรดิโกเบนตานกูนะครับแล้วก็อีฟบิสซูมานะครับส่วนตัวผู้เล่นบาดเจ็บเนี่ยมีหลายรายเลยและก็ติดโทษแบนไม่ว่าจะเป็นทางด้านปาเป้ชานะครับเจมส์เมดิสันนะครับตัวเจ็บก็จะเป็นทางด้าน วิลซงโอเดแบร์นะครับแล้วก็ริชาร์ลิสันนะครับแล้วก็รวมไปถึงคริสเตียนโรเมโรเป็นเหล่าตัวผู้เล่นบาดเจ็บและก็ติดโทษแบนที่ไม่พร้อมใช้งานในส่วนของผลงาน5นัดหลังล่าสุดที่ผ่านมารวมทุกรายการของทางด้านสเปอร์เนี่ยถือว่าอยู่ในช่วงที่ย่ำแย่จริงๆนะครับชนะไปได้แค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับเสมอไป1แล้วก็แพ้ไปถึง3นัดจาก5นัดหลังล่าสุดที่ผ่านมารวมทุกรายการนะครับส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างลิเวอร์พูลนะครับความพร้อมก่อนเกมในวันนี้พวกเขาจะบุกมาในระบบแผน 4-2-3-1 เหมือนกันโดยจะส่งทางด้านดาวินนูเยสนะครับโคดี้กาโปเคอร์ติสโจนเฟเดริโกเคียซ่าอเล็กซิสเมกอลิสเตอร์และก็วาตารุเอนโดนะครับแล้วก็ซิมิการ์ดเป็นตัวผู้เล่นแนวหน้าสำหรับเกมในนัดนี้ส่วนตัวผู้เล่นบาดเจ็บที่ไม่พร้อมใช้งานก็จะเป็นทางด้านโดมินิกโซบอนสไลด์นะครับแล้วก็โจโกเมสนะครับที่บาดเจ็บไม่พร้อมใช้งานในส่วนของผลงาน5นัดหลังล่าสุดที่ผ่านมารวมทุกรายการของทางด้านลิเวอร์พูลถือว่าทรงดีกันเลยทีเดียวชนะไป4เสมอไป1จาก5นัดหลังล่าสุดที่ผ่านมารวมทุกรายการนะครับสำหรับเกมในวันนี้ที่เจอกันก็ต้องบอกเลยว่าถ้ามองกันตาม ส่งบอลเลยผมมองว่าลิเวอร์พูลดูดีกว่าเยอะในเรื่องของผลงานที่ผ่านมานะครับสำหรับเจ้าบ้านอย่างสเปอร์ผลงานยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางบอกกันตามตรงยังเอาแน่เอานอนไม่ได้วันนี้นะครับลิเวอร์พูลเนี่ยก็บุกไปเป็นต่อสเปอร์อยู่ประมาณ1ลูกนะครับผมบอกเลยว่าถึงแม้ว่าถ้วยใบนี้อาจจะเป็นถ้วยเล็กของลีกอังกฤษแต่ผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลก็ไม่น่าปล่อยนะครับสำหรับวันนี้ที่เจอกันผมมองว่าลิเวอร์พูลบุกไปชนะสเปอร์เนี่ย3-1นะครับให้ต่อไปที่ลิเวอร์พูลได้เลยหรือติดไปที่สกอร์สูงนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับฟุตบอลคาราบาวครับอังกฤษสำหรับคู่นี้นะครับส่วนพี่เพื่อนหน้าช่องท่านใดสนใจไปดูแนวทางเพิ่มเติม @QT19 เข้ามาครับหรือสแกน QR Code บนหน้าจอนี้เข้ามาได้เลยในครอบครัวเต็มเครื่องครบหมดในวงจรฟุตบอลเปิดใจเข้ามาไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ